ทำให้เรามีความสุขกับการออกกำลังกายค่ะ อาการหัวใจเต้นเร็วก็น้อยลงค่ะ แล้วอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ก็ไม่มีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สุดาวรรณจันแดงค่ะ อายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ อาชีพแม่บ้านค่ะ พออายุมากขึ้นเราก็เริ่มหันมาดูแลสุขภาพนะคะ เลยเริ่มจากการทำตามคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เราคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มันง่ายนะคะ คือเวลาเราทำจริงๆไม่ง่ายเลยค่ะ ห้า นาทีเนี่ยเราก็ต้องหยุดแล้วนะคะ ทำไปหยุดไปเพราะว่ามีอาการเหนื่อยหัวใจเต้นเร็วเหมือนเราจะเป็นลมเลยอะค่ะ พอมีอาการแบบนี้เราก็ต้องหยุด พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนะคะ ก็กะว่าเราหายแล้วเราออกกำลังกายได้ใหม่ แต่จริงๆแล้วมันมีอาการปวดเมื่อยค่ะ แต่เราก็ยังฝืนนะคะ ยังฝืนทำจนมีอาการกล้ามเนื้ออักเสบค่ะ ก็มาเจอผลิตภัณฑ์ HRT ค่ะ เลยลองซื้อมาทานดูค่ะ ครั้งแรกเนี่ยทานก่อนออกกำลังกาย สิบ นาทีค่ะ ทำให้จากที่เรา ห้า นาทีเราก็ต้องพัก ทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้นค่ะ อาการหัวใจเต้นเร็วก็น้อยลงค่ะ แล้วอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ก็ไม่มีค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ HRT ค่ะ ที่ทำให้มีความสุขกับการออกกำลังกายค่ะ